สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนในการมาสอนข้อ สิบสอง นะครับ ผมชื่อนายรัชกิจสิริธนรงค์ครับ
กับผมชื่อนายภัทรพล วงเวียนนะครับ
ขอเริ่มเลยนะครับ ข้อ สิบสอง นะครับ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีทั้งหมด สี่ร้อย คน ในจำนวนนี้มีผู้ลงทะเบียนวิชาคณิตศาสตร์ สองร้อยยี่สิบห้า คน และลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษ สองร้อยสี่สิบ คน และถ้าถ้านักเรียนที่ไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์และไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษทั้งหมด ห้าสิบ คน แล้วจำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์และไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ผมจะกำหนดให้วงแรกนะครับเป็นวง A นะครับ เออ ผมจะกำหนดให้วงแรกเป็นวง A นะครับ กำหนดให้วงสองเป็นวง B โดยวง A จะแทนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วง B เป็นวิชาภาษาอังกฤษ โดยกำหนดให้ เอ็น เอ แทนจำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจากโจทย์นะครับ เอ็น เอ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผมจะเขียน สองร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ และ เอ็น บี แทนจำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เอ็น บี กับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ
ต่อมานะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาได้กำหนดมาด้วยนะครับว่า ถ้ามีนักเรียนที่ไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์และไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ คนนะครับ เราจะกำหนดว่านักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เป็น A A complement ครับผม เพราะว่า A คือคนที่ที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แต่ complement มาจากคำว่าไม่ก็คือไม่เอาคนที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ต่อมานะครับคำว่าและครับผมและก็คือ intersect นะครับ และไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษก็คือ D complement ครับผม มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ คนนะครับ ซึ่งมันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะครับ สูตรมีอยู่ว่า A union B ทั้งหมด complement นะครับ จะมีค่าเท่ากับ A complement intersect กับ B complement ครับผม สูตรนี้นะครับจะมีเป็นชื่อกฎของเดอมอร์กองนะครับ เราจะมาใช้ประยุกต์กับสูตรข้อนี้ได้นะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเขาให้มาว่า A complement intersect กับ C complement นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ โดยสูตรสูตรของเดอมอร์กองนะครับเขาก็บอกว่า A union B ทั้งหมด complement นะครับ มีค่าเท่ากับ A A complement intersect กับ B complement ครับผม เราจึงสรุปได้ว่า A union B ทั้งหมด complement นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ เป็นกฎการถ่ายทอดนะครับ ต่อมานะครับ เรารู้เราทราบแล้วนะครับว่า A union B complement นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เราก็เลยแทนข้างนอกเป็น ห้าสิบ ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใช้สูตร จากสูตรนะครับ N A union B มีค่าเท่ากับ N A บวก N B ลบ N A intersect B นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขากำหนดมาให้ N A มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ บวกกับ N B นะครับคือ สองร้อยสี่สิบ ลบกับ N A intersect B นะครับ ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้ แต่เราจะกำหนดให้ N A intersect B นะครับเป็น x ครับผม ข้อนี้นะครับ เราต้องแทน N A union B เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งโจทย์เขาไม่ได้กำหนดมาให้ เราจึงต้องไปคิดเองครับผม การหา N A union B นะครับ คิดได้มาจาก universe นะครับ ลบด้วย N A union B ทั้งหมด complement นะครับ ซึ่ง universe นะครับ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ครับผม เพราะโจทย์กำหนดมาให้ ลบ N A union B ทั้งหมด complement นะครับ เราก็คิดกันมาได้แล้วนะครับ ว่ามันก็คือ ห้าสิบ นั่นเอง ลบกับ ห้าสิบ เราก็จึงคิดได้ว่า N A union B นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เราจึงสามารถมาแทนในสูตรนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ต้องแก้สมการครับผม ลบ x ย้ายไปกลายเป็นบวก x สองร้อยยี่สิบห้า บวกกับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ได้ สี่ร้อยหกสิบห้า สามร้อยห้าสิบ นะครับ ย้ายมาลบ x จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับผม ต่อมานะครับ เรามาลองเขียน x เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ในวงใหม่นะครับ A นะครับ เราหาโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับว่า N A นะครับ มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ โดยเมื่อตรงกลางเอาไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า วง A อย่างเดียวนะครับ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบ ครับผม บวกกันได้ สองร้อยยี่สิบห้า ของ N B อย่างเดียวนะครับ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าเขากำหนดมาให้ N B คือ สองร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ ครับผม ข้างนอกเป็น ห้าสิบ นะครับ ที่เราหามาได้แล้ว ต่อมานะครับ เราก็ต้องมาดูว่าข้อนี้โจทย์ถามอะไรครับผม ข้อนี้นะครับ โจทย์เขาถามว่าจำนวนนักเรียนนะครับจำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์จำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือ A ครับผม และก็คือ intersect และก็คือ intersect นะครับ ไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษเท่ากับข้อใดต่อไปนี้คำว่าไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ B complement ครับผม แปลว่าข้อนี้นะครับ โจทย์ถามหา A intersect B ทั้งหมด complement นะครับ ซึ่งมันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะครับ ข้อนี้อันนี้คือโจทย์ถาม มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะครับ จากสูตร A intersect B complement นะครับ มีค่าเท่ากับ A ลบ B ซึ่ง A ลบ B นะครับ เราก็ต้องสังเกตว่า เราต้องสังเกตตรง A เป็นหลักนะครับ ลบลบด้วยส่วนที่ B นะครับ แปลว่ามันจะเหลือแค่ส่วนที่เป็นพระจันทร์ครับผม ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งร้อยสิบครับผม แต่ว่ามันจะมีสูตรลัดอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถคิดได้เร็วกว่านี้นะครับ ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ ข้อนี้ถ้าเราดูว่าลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษ สองร้อยสี่สิบ คน เราใส่ สองร้อยสี่สิบ ไปเลยครับในนี้ และสิ่งที่เราหามาได้ในหน้าเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่า A union B complement นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เราก็เลยใส่ A union B ทั้งหมด complement นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ Universe มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย เราจึงได้ A อย่างเดียวนะครับ A อย่างเดียวเป็น สี่ร้อย ลบด้วย สองร้อยสี่สิบ ลบด้วย ห้าสิบ นะครับ มันจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบ ครับผม ซึ่งข้อนี้นะครับเขาก็ถามว่าจำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และไม่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษคืออะไร เมื่อกี้เราก็คิดไปแล้วนะครับว่ามันก็คือ A intersect B complement นะครับ ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับ A ลบ B ครับทำให้เราสามารถตอบได้เลยนะครับว่า A ลบ B ก็คือส่วนที่เป็นพระจันทร์ครับผม เราก็เลยตอบข้อนี้ได้เลยนะครับ ว่ามันก็คือ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ